เขาบอกว่าเผาตัวโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะฮะหนัก 336 กรัม ได้โซเดียมคาร์บอเนต 169.6 กรัม โอเค เริ่มต้นเนาะโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเขียนสูตรเคมีเขาก่อนก็คือจะเป็น NaHCO3 ถูกไหม นำมา 336 กรัมเนาะแล้วเขาบอกว่าจะได้ตรงนี้ฮะจะได้แคลเซียมคาร์บอเนต 169.6 กรัม อันนี้คือมันจะเป็นโซเดียมห้อย 2 แล้วก็ CO ห้อย 3 169.6 ตรงนี้จะเป็นผลได้จริงนะ อันนี้คือเป็นผลได้จริงเลย แรกๆครับ ปัญหาของน้องๆที่เรียนเรื่องนี้เกี่ยวกับตัวปริมาณสารสำคัญจะยังงงๆอยู่ มันจะมี question ในหัวว่า เอ้ย คือรู้ได้ไงว่าอันนี้เป็นผลได้จริง พี่อาร์มให้จุดสังเกตแบบนี้ ถ้าตัวโจทย์เนี่ยกล่าวชื่อถึงตัวผลิตภัณฑ์มา แล้วบอกปริมาณมาพร้อมๆกัน อันนั้นแหละคือผลได้จริงเลย ที่รู้ได้ไงว่าคนนี้เป็นตัวผลิตภัณฑ์เขาบอกได้ไงจะได้ เพราะว่าเกิดจากเอาคนนี้ไปเผาแล้วมันได้คนนี้เกิดขึ้น แล้วบอกปริมาณมา ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นผลได้จริงเลยโอเคไหมแล้วก็ตัวโจทย์เนี่ยพูดถึงว่ามีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ไอน้ำเพิ่มเติมให้หาร้อยละผลได้ของปฏิกิริยานี้ จริงๆถ้ามองง่ายๆเนาะถ้าเราเทียบตามสัมประสิทธิ์เนี่ยเราจะเห็นตัวเลขเลยว่ามันประมาณเท่าไหร่เริ่มต้นเขียนสมการก่อน ก็จะเป็น NaHCO3 ครับ ทีนี้ในการเผาไหม้แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการเผาไหม้แบบไม่ใช้ออกซิเจนนะ คือสถานะเขาเป็นของแข็ง แล้วเวลาเผาเนี่ยมันจะเป็นการเผาในบรรยากาศที่ไร้ออกซิเจน ไม่มีบวก O2 เข้าไปนะ อันนี้ก็ต้องรู้ด้วย ถ้าข้อไหนที่มันมีบวกออกซิเจน มันจะบอกเลยว่า เผาไหม้ในอากาศ เผาไหม้ออกซิเจนทำเปรียบกับออกซิเจน อะไรพวกนี้มันจะมีการกล่าวถึงอากาศออกซิเจนมา แต่ถ้าไม่มีการพูดถึงปุ๊บ แปลว่าไม่มีนะ ไม่ต้องใช้ คือห้ามเขียนเข้าไป ถ้าเขียนคือผิดเลย ได้โซเดียมคาร์บอเนตครับที่เป็นของแข็งเหมือนกัน แล้วก็บวกกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์คือ CO2 แล้วก็บวกกับตัวไอน้ำเนาะคือ H2O ที่เป็นแก๊ส ในข้อนี้ดุลสมการง่ายมากก็คือทำการเติม 2 เข้าไปที่ด้านหน้าโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตก่อน step ที่1ทำการไล่เช็คซิ <coughs> ตัวอื่นที่เหลือเนี่ยครบหรือยังเอ่ย Na 2 2 ใช่ไหมเท่าแล้วไฮโดรเจน 2 เท่า C 2 2 เท่า O 2 3 6 3 4 5 6 เท่า ใช่ไหม <coughs> นั่นแปลว่าตัวสัมประสิทธิ์ที่เหลือครับของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดก็คือเป็น 1 หมดเลย <coughs> ตามนี้นะ โอเค ทีนี้ครับวิธีการก็คือทำเหมือนเดิม เราจะทำการหาโมลของสารตั้งต้น เพื่อหาตัวปริมาณสารที่เป็นตามทฤษฎีเนาะ ก็จะเป็นโมลของโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต เรามี 336 กรัม ก็จะผ่านด้วย MW เลย ซึ่ง MW ของ NaHCO3 เนาะ พี่อาร์มเขียนด้านบนนะ จะเป็น 23 บวก 1 บวก 12 บวก 16 3 48 60 84ไหม 84 เนาะ พี่อาร์มจับหาร 84 เลย 84 เท่าไหร่ได้ 336 84 32 น่าจะประมาณ 4 ไหม มันต้องลงตัวเป๊ะๆแน่ๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่เห็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์แบบ เป็นตัวเลขที่มันไม่ลงตัว get ไหม get ไหมจะบอกว่ายังไงดี มันเป็นจำนวนเต็ม 10 เนาะ เออต้องเรียกอย่างนี้ดีกว่า โอเค นั่นน่าจะเป็นตัวเลขที่ลงตัวเป๊ะๆเลย อ่ะ 4 โมล หลังจากนั้นทำเหมือนเดิมครับ เราก็จะเทียบตามความสัมพันธ์ในตัวปฏิกิริยาเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต 2 โมลใช่ไหม ก็จะเกิดโซเดียมคาร์บอเนตคือ Na2CO3 เนี่ย กี่โมลเอ่ย 1 โมลใช่ไหม อันนี้คือตามสมการปฏิกิริยาก่อนนะ ทีนี้ เรามีโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตที่เราคำนวณมาจากปริมาณที่โจทย์ให้มาเนี่ยก็คือ 4 โมล ซึ่งมันเพิ่มขึ้น 2 เท่าเนาะ แปลว่ามันก็จะเกิดโซเดียมคาร์บอเนตครับ เท่ากับ 2 โมลเช่นเดียวกัน ทีนี้อยากทราบมวลใช่ไหม ก็นำไปคูณกับ MW ครับ ก็จะเป็นมวลของโซเดียมคาร์บอเนตNa2CO3 เนาะ ก็จะเป็น 2 คูณกับ MW เขาพี่ยามเขียน MW ที่ข้างล่างตรงนี้นะ ก็จะเป็น 23 ใช่ไหม คูณ 2 บวก เป็น 46 เนาะ บวก 12 บวก 48 ข้างหลังได้ 60 60 บวก 46 106 เนาะใช่ไหม อันนี้เป็น 106 นะ ขยับไปที่ฝั่งนี้แล้วกัน 106 แล้วก็เอา 106 เข้าไปคูณครับ จะได้ 212 กรัม ซึ่ง 212 กรัมตรงนี้เป็นผลได้ทฤษฎีนะ จะเป็นมวลทฤษฎี ความหมายก็คือ ถ้าเราเนี่ยนำโซเดียมโทษทีฮะนำตัวโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตมา 336 กรัม มันควรจะเกิดอีตัวโซเดียมคาร์บอเนต 212 กรัม ก็คือคิดเป็น 100% คิดเป็น 100% นะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นเท่าไหร่เอ่ย มันเกิดขึ้นแค่ 169.6 ดังนั้นเนี่ยมันต้องน้อยกว่า ใช่ไหมน้อยกว่า 100% คือมีตั้งแต่ 80 กับ 60 พี่มองว่าถ้ามันเป็นประมาณ 50 มันต้องเป็นครึ่งหนึ่ง ก็คือเท่าไหร่อ่ะ 106 ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเป็น 60 ก็ต้องมากกว่านั้นนิดหนึ่งคราวนี้ถ้าให้ มองจากตัวเลขนะ พี่มองว่าน่าจะตอบข้อที่ 4 เลย จากนั้นเราคิดเปอร์เซ็นต์ผลได้ที่ข้างล่างนะ เปอร์เซ็นต์ผลได้ก็จะเท่ากับ ผลได้จริงใช่ไหม จริงส่วนด้วยทบ แล้วก็คูณด้วย100 จริงๆ พวกเราน่าจะคุ้นสูตรมาแล้วจากครั้งที่แล้วเนาะ ที่พี่พาทำไป1ข้อ ก็เอา 169.6 ครับ หารด้วย 212 คูณ 100 เข้าไป ข้อนี้พี่อาร์มคิดว่า 80 แหละ ตอบเป็นข้อ 4 เลยนะ ตามนี้เลย เดี๋ยวทุกคนได้ลองเช็คความเข้าใจครับ